สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.55 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 55 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 3 สูบ ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,931 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราคันใหญ่แรงเยอะ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.55 คันนี้ จดทะเบียนปี 63 นะคะสำหรับคันนี้นะ รถจดทะเบียนปี 63 มาพร้อมชุดใบมีดดันดิน่านะคะ คันนี้ติดตั้งชุดใบมีดดันดิน่าค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะคะ คันนี้ยางคู่หน้าหนูจัดยางคู่หน้าใหม่ใส่ให้นะคะ ส่วนตัวยางคู่หลังค่ะ เป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวยๆนะคะ คันนี้เป็นรถไร่นะคะ ด้านท้ายงามๆค่ะ ตัว PTO นะคะนี่ค่ะ PTO ไม่เคยผ่านการใช้งานนะคะ คันนี้เป็นรถไร่สภาพสวย สวยแล้วก็สีสันเดิมนะคะสำหรับคันนี้กับรถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.55 สวยเดิมพร้อมใช้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่สำหรับรถคันใหญ่ๆ เรามีเข้าแล้วนะคะ TT 4.55 คันนี้ค่ะ จดทะเบียนปี 63 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีน่า ราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ 579,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์ New Holland รุ่น TT 4.55 คันนี้ ตัวนี้เป็น 55 แรงนะคะ เครื่องยนต์สวยเดิมค่ะ ไม่มีรอยแกะถอด ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ตรวจเช็คเรียบร้อยพร้อมใช้นะ คันนี้ยางคู่หน้าเป็นยางใหม่นะคะ พร้อมกับชุดใบมีดดันดินหน้านะคะสำหรับคันนี้นะ รถสภาพสวยเดิมมากๆค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับคันใหญ่ๆ แรงเยอะๆ หนูมีเข้าแล้วนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี 63 นะคะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเราดูชั่วโมงทำงานกันค่ะ คันนี้นะคะ ชั่วโมงทำงานตัวนี้อยู่ที่ 300 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ 300 ชั่วโมง ระบบเกียร์นะคะ เกียร์หลักค่ะ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะคะ ตรงนี้เป็นตำแหน่ง low high แล้วก็ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆ พวงมาลัย power นะคะสำหรับตัวนี้นี่ค่ะ ตัวคันเร่งนะคะ กระต่ายกระเต่านะ ตัวบริเวณเบาะนะคะนี่ค่ะ ตัวเบาะนั่งนุ่มๆนะคะ สภาพสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะบันไดทางขึ้นเนาะนี่ค่ะ ตัวหลังคางามๆเลยนะคะ เช็คสภาพเรียบร้อยพร้อมใช้ด้านท้ายก็งามๆค่ะ คันนี้เป็นรถไร่นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์มากๆ สีสันคือสวยเดิมนะคะสำหรับคันนี้จดทะเบียนปี 63 นะคะ เอกสารเล่มทะเบียนและชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า ราคาเพียง 579,000 บาทเท่านั้นนะคะ 579,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ